วันนี้ ตอนนี้เวลามาเย็นๆนะ เป็นวันที่ผมต้องล้างจาน ถ่ายทำไมเนี่ยล้างจานถ่ายทำไม คือนี่นะจานประมาณนี้เลย นี่นะเหลิม และแฟนๆเฮ้ยกินแล้วอุ้ยเขียวเฮ้ยเหลิมเขียวเขียวจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเขียวเขียวเขียวเฮ้ยเขียวเฮ้ยเหมือนเต่าในพาเนซูเลย อันนี้เหลิมกินอะไร
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่เคบาเพตูน นี่นะจาน ต้องล้างจานประเด็นต้องล้างจาน ล้างยังไงเนี่ย ไปหาข้อมูลการล้างจานก่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะตาย
ถ้ายืมคอมหน่อยดิจะหาข้อมูลล้างจานแป๊บนึง
เอ้ย
มายืมคอมหน่อย จะหาข้อมูลการล้างจานแป๊บนึงได้ไหม
ไอ้บิ๊ก บิ๊กทำอะไรเนี่ยโอ้โหชนแก้วกู อี
ผมต้องมาใช้โต๊ะตัวเองแล้วโต๊ะตัวเองที่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองล้างมือสนิส ล้างมือสนิส จะมาดูกันว่าวิธีการล้างจานที่ถูกต้องเป็นยังไงไปเปิดคอมเพื่อนกัน นี่คือนี่คือกูรูด้านการทำกับข้าว นะฮะ โอ้โหเปิดตัวเวอร์วังแล้วกัน เมาส์นี่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะเวลาใช้งานไฟมันจะขึ้นสีแดง นะไฟจะขึ้นมา ต้องไปหาแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เข้าไปเลย อันแรกเขาบอกว่าเทคนิคการล้างจานอย่างถูกวิธีแบ่งภาชนะโดยคุณจะต้องแบ่งภาชนะออกเป็นสองประเภทแล้วก็ต้องแยกไว้ ถ้าเกิด อะไร ถ้าเกิดเราจำไม่ได้ว่าเรากินข้าวหรือกินหวานก็ให้เราเอาจานที่เราใช้เสร็จ ก็ให้เราเอาจานที่เราใช้เสร็จนั้นออกมากินใหม่นะเราจะได้จำได้เราจะเริ่มที่การล้างภาชนะใส่ของหวานโอ้ เขาบอกว่าห้าในกรณีที่
คุณถ่ายอะไรอ่ะถ่ายอะไรยศอะไรคุณยศอะไรยศอะไรยศอะไรยศธรคุณอยู่สอนอไหน
เนี่ย นะ ยศธร กสน
เออแมสไปไหน
คุณจะได้ล้างจานไหมนี่ อ่ะในกรณีที่มีเชื้อโรคเยอะให้แช่น้ำอุ่นทิ้งไว้ให้เราเอาตัวเองไปแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้
นี่ครับทุกคน กดไลค์ครับตำรวจปลอมครับกูแจ้งอ่ะอ่ะกูจะแจ้งกูแฉเลยกดไลค์ครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยครับให้รู้เลยตำรวจปลอมเอาเปรียบ
ก็นี่คือทั้งหมดของเทคนิคการล้างจานชามอย่างถูกวิธีนะครับ ใช่ไหมเหรอ
มึงเอาเวลาเนี่ยเวลา
อ่ะคือเท่าที่จับใจความได้เราจะเราจะเอาตัวเองเนี่ยไปแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้ก่อนเราต้องไปแช่ตัวเองก่อนนะ ปิดคอมแป๊บหนึ่งนะ ไปก่อนไปแล้วก็ต้องรักษานะ ฉีดนิดนึง
ฉีดปากฮาเลย
จะไปล้างจานแล้วขอขออวยพรหน่อย
ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆนะ
โอเคโอเคจะไปล้างจานแล้วเพื่อน
ไปเถอะเพื่อน
จะไปล้างจานแล้ว
ไปเถอะ
จะไปล้างจานแล้วมอน
อืมดูมึง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย ใครกดออดใครกดออดทุกคนใครกดออดใครกดออดมีคนมาเฮ้ยมีคนมาเฮ้ยมีคนมา น้องมาทำอะไรอ่ะน้อง
คะ
น้องมาทำอะไรเนี่ย
ได้ข่าวว่าบ้านนี้มีคนติดโควิดค่ะ
ติดติดเฮ้ยเฮ้ยโควิดโควิดโควิดทุกคนทุกคนโควิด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 เฮ้ยมีคนติดโควิดเข้ามา
คุณ ใครก็ได้เอามีไม่สั่งที
อ่ะไปล้างจานกันดีกว่าคือเขาบอกว่าอันดับแรกการล้างจานก็คือต้อง
ข้างล่าง
ฮะ
ข้างล่างขึ้นไปทำไมข้างบน
เขาบอกให้แช่น้ำอุ่นทิ้งไว้ เดี๋ยวผมต้องไปแช่น้ำอุ่นก่อนนะ
หลังจากนั้นมึงก็หลับเลยแหละดูทรงแล้ว
ขอตัวไปแช่น้ำอุ่นก่อน เฮ้ย
มันเริ่มมืดแล้วนะเว้ย
ฮะ
เริ่มมืดแล้วนะเว้ย
เออ
ข้างบนไม่ได้เปิดไฟ
ข้างบนไม่ได้เปิดไฟ
เปิดเอง เอาเลย พูดเป็นเล่น ผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการล้างจานมันจะยุ่งยากขนาดนี้นะ
ดีระวังหน่อยเว้ย
ไอ้พาร์คคือไม่คิดเลยนะว่าไอ้การที่ล้างถ้วยมันต้องแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้นะ เดี๋ยวเราเรา ไปแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้ก่อนดีกว่าอ่ะหลังจากที่เรา ไปแช่น้ำอุ่นมาเสร็จแล้วนะ น้ำเกือบอุ่นแล้วนะ เราก็จะลงไปล้างจานกัน อันดับแรกเราต้องไปแยกว่า ตามที่เขาบอกมานะในอินเทอร์เน็ตนะ แบตจะหมด เขาบอกว่าเราต้องไปแยก ว่า ถ้วยอาหารของเรานั้น อันไหนเป็น อาหารคาว อันไหนเป็นอาหารหวาน นะแต่เท่าที่จำได้มันเป็นอาหารคาวหมดเลยนะ อะไรนะ ว่าไงนะข้าว่าไงนะ
เอาล้างกันเสร็จแล้ว
มึงล้างเหรอ
ไอ้นัดล้าง
นัด นัด นัดรู้ไหมว่าพี่ศึกษาข้อมูลมานานแค่ไหนเพื่อหวังที่จะไปล้างจานนะนัด นัด
ขอโทษ
ขอบคุณที่พี่ศึกษามาใน Google กว่าสองนาทีนัด โอ้ยจานจานหายไปจริงๆหรือนี่จานโอ้ไม่จานจานหายจานหายโอ้ไม่ไม่ไม่โอ้เวอร์ชิบหาย
มันมีอย่างที่มึงควรจะล้างได้
อะไร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เออไปล้างห้องน้ำ
กูยังไม่ได้ศึกษาเลย
ไปศึกษามา
เรื่องน่าเศร้าก็คือจานนั้น ได้ถูกล้างไปแล้ว หลังจากที่เรา ตั้งใจว่า
ปี
เรานั้นจะศึกษาจาน มา เพื่อล้างจาน แต่ทว่า จานนั้นกลับหายไปจากความทรงจำจานนี้ก็เหมือนใจคนเนาะ มาไวไปไว
เราไปไหนมา
อยากมาก็มาอยากไปก็ไปอะไรเราอะเล่นแต่เกมเรา ขอสามคำให้กับจานที่ถูกล้างไปแล้ว
มึงอู้
ให้กูข่าวจังวะมึง
มึง
ฮะ
จะ
ฮะ
มึงมีโคตรข่าวเลย
อุ้ยขาวว่ะ
มึง มึงมันอู้
จริงๆเพิ่มแสงได้อีกนะ เดี๋ยวใส่ในโปรแกรมตัดต่อตรงนี้เพิ่มแสง เพิ่มได้นะ ทุกคนอยากอยากอยากเป็นแบบสีอะไรเพิ่มได้นะ อันนี้อะไร จะเปลี่ยนผิวเป็นสีเขียวไหม ตรงนี้เพิ่มสีเขียวนะ
ปิง เปลี่ยนยัง
ยังไม่มา เอาใหม่ฟึบ
ปิง
โอเค
อุ้ย
เราต้องปิดคลิปไปอย่างเศร้าใจนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะ จานของเรานั้นได้หายไป บราย บราย บราย
ใกล้ใกล้ใกล้มากไอ้ดอกใกล้มาก
บราย บรายไอ้ดอกใกล้มาก บราย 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 เวียนหัวจะอ้วกแล้ว